ผม ถ้าอยากแล้วไม่แดนด้วยกันนะครับผม ผมจะลงไปหา แล้วก็ โอเคนะ พร้อมจะสนุกกับผมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว music มาเลย มาเห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยเก็บตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาแต่วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah, and if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ได้โปรดช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยจนตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ มาตั้งแต่วันที่คุณเดิน ในวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah, and if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งสาวๆเสียงหายไปไหน เอาปรบมือตามจังหวะกันหน่อยแล้วมา ด้านบนสวัสดีนะครับ มาก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah, and if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ท ให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายพร้อมกันคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ พอครับพอ รู้แล้วว่าเซ็กซี่ครับผม คุยกันไปก่อนเลยฮะหายใจก่อนแป๊บนึง นี่คืออีกหนึ่งพรสวรรค์ของผมครับผม ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยกันนภัทรเต้นได้ด้วยเหรอ เนี่ยก็พอได้ครับพอได้ก็ ฝึกฝนครับตอนในบ้านเดอะสตาร์นี่คือเต้นเป็นแบบ เต้นหน้าห้างฮะเต้นอาราบิกนะฮะเคยดูใช่ป่ะเดอะสตาร์ปีไหน แล้วก็ผิดปี ปี 6นะครับผมก็ พี่โจพี่มาร์คพี่เพชรบอกว่า เฮ้ยน่ารักอ่ะไม่เคยเห็นว่าการเต้นแบบนี้ได้เลยอ่ะเป็นนักเต้นหน้าห้างได้เลยนะครับก็ หลังจากนั้นมาครับตอนนี้ก็6 ปีแล้วนะฮะ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม เอาละ มีความสุขกันหรือเปล่าขอเสียงคนมีความสุขหน่อยแล้ว น่ารักมากครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผมปตท.แล้วก็ หนังสือ A Day ที่ร่วมมือกันทำให้งานนี้เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ให้เกียรติผมได้มีโอกาสมาร้องเพลงนะครับผมให้กับทุกคนได้ฟังในวันนี้ฮะแล้ววันนี้ครับเพลงสุดท้ายก่อนจาก